ก็วันนี้นะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนรายการนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอ เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ ก็พอดีวันนี้นะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็เลยพานะครับลูกๆมาเล่นที่สนามเด็กเล่นนะครับเนี่ยนะครับสนามเด็กเล่น ก็พอดีนะครับ ก็นี่แหละมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่สวนสมเด็จ ก็เลยนึกถึงจินตหรา พูนลาภขึ้นมานะครับ จินตหรา พูนลาภเขาก็จะร้องเพลงนะครับ หอมดอกลำดวนเนี่ยแหละนะ <laughs> ผมก็ชอบนะ หอมดอกลำดวน นี่คือต้นลำดวนนะครับ ในจังหวัดศรีสะเกษที่สวนสมเด็จนะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ มีหลายต้นนะครับ สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เวลาออกดอกนี่ก็จะหอมอบอวลนะครับ ทั่ว บริเวณนะครับของสวนสมเด็จนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณตามธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ นะครับ ก็ตรงนี้ต้นนี้นะครับที่เห็นนี่ก็คือเป็นต้นยางนานะครับยางนา แต่สิ่งที่เราเห็นนั่นนี่คือ ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนก็จะมีต้นกล้วยปลูกนะครับแซมบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ขยายสูงไปหน่อยก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยคอยให้ความชุ่มชื้น นี่ต้นไม้ที่เหมือนเปลือกจะไม่ค่อยมีเนี่ยต้นเนี้ยนะครับ ต้นนี้ นะครับจะขึ้นสูงไปนะครับ ต้นนี้คือต้นพยุงนะครับ ต้นพยุง ต้นไม้ข้อดีของไม้ป่านะครับ ก็คือ เวลามันขึ้นเนี่ยถ้ามันขึ้นในป่าปุ๊บมันจะขึ้นไปตรงๆแบบนี้แหละนะครับ ต้นที่เราเห็นตรงนี้คือต้นประดู่ป่า นะครับ แต่นี่ต้นนี้ ก็ต้องเป็นต้นพยุงนะครับ ก็ ตรงสนามเด็กเล่นนะครับ มีความร่มรื่นนะครับ สวนสมเด็จนะครับ พระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ก็ที่คนศรีสะเกษเขาว่า สวนสมเด็จนั่นแหละครับ ก็จะมีงานดอกลำดวนนะครับ เวลามันบานออกดอกนี่ก็จะหอมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะ เที่ยวนะครับ เที่ยวเล่น ข้างในก็จะมีสวนสัตว์นะครับ วันนี้ก็ ขอนะครับ จบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ แวะเวียนนะครับ มาเที่ยวที่สวนสมเด็จนะครับ ก็จะอยู่ในตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละนะครับ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่น นะครับ ก็จะมีนะฮะ <laughs> เห็นไหมครับ ต้นกล้วยเขาปลูกไว้นะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนนะครับ ไม่รู้กี่ปีแล้วล่ะนะครับ ก็ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนรายการแล้วก็ ขออวยพรทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็ขอบคุณมากครับ